วันนี้เราก็อยู่กันที่จ่าอูหมูเกาหลีครับผมหลังจากที่น้องบิ๊กบูมเขาพูดมาตลอด
เป็นไง
เฮ้ย พี่อยากให้ผมกินตับเหรอพี่อยากให้ผมกินตับเหรอ เขาบอกว่าที่นี่น้ำจิ้มเด็ดเหรอ
แต่มีที่เด็ดกว่าน้ำจิ้มอีกนะ
มีอะไรอ่ะ
มีพี่ไง
เฮ้ยพี่เด็ดยังไงอ่ะผมไม่เชื่อหรอก
ไม่รู้ ยังไงฮะ
วันนี้มากินจ่าอูกันนะฮะ ก็ถือว่า
ไม่ทักทายใครหน่อยเลยเหรอ
ฮะเขารู้กันอยู่แล้วเราทักทายกันมาหลาย EP แล้วเรื่องจ่าอูเนี่ยงานเข้าได้
พอดีกว่าฮะวันนี้เราก็อยู่กันที่จ่าอูหมูเกาหลีครับผมหลังจากที่น้องบิ๊กบูมเขาพูดมาตลอดว่าจะมากินร้านนี้
เฮ้ยจริงๆเห็นคอมเมนต์แบบเยอะมากเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยลองไปร้านนู้นร้านนี้สิแต่ว่าสุดท้ายเราก็เลือกจ่าอูนะ
ใช่เหรอ
ใช่
คุณเห็นคอมเมนต์เยอะจริงๆเหรอ
เอาจริงๆพวกคุณยังไม่ทันคอมเมนต์ผมก็ตัดสินใจกันแล้วอ่ะ
เทปหมูกระทะเทปแรกมันต้องเริ่มที่นี่
ใช่
ใช่
เริ่มที่นี่
เพราะว่าบูมจะพาบิ๊กบูมมากินหมูกระทะทั้งทีครับก็เลยต้องมาต้นตำรับหน่อย
จ่าอู ใช่
สาขาแรกของจ่าอู
ทำไมถึงเลือกร้านนี้ทำไมต้องเป็นร้านนี้ถ้าพูดถึงหมูกระทะ
ก็เขาดังไงใช่
หรอ ดังไง
ใช่เขาดังเขาแบบจ่าอูอย่างเงี้ยดังปะดังยังคือดังยัง
อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่แต่ร้านดังมีเยอะแยะเลยทำไมต้องเป็นร้านนี้เนี่ย
ไม่รู้สึกว่าร้านนี้เขาแบบเป็นแบบหมูกระทะแบบง่ายๆอ่ะเข้าใจปะ
อ๋อ ร้านอื่นเหมือนอย่างไงก็หมูเหมือนกันก็ลง
ไม่ก็ร้านอื่นอาจจะขายแบบหลายอย่างไงแต่อันนี้มันเน้นหมูกระทะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้สั่งเป็นชุดแบบหมูล้วนนะฮะมันก็จะเป็นพวกมี3ชั้นมีเนื้อหมู
ครับ นี่ตับ
มีตับแล้วก็มีผักครับ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นผักฮะ
ผักวุ้นเส้นเห็ดแล้วก็ไข่แต่ว่าพูดถึงวิธีการกินไข่
ใช่ ฮะ
ปกติคุณกินยังไงครับ
เอาของพี่ก่อนดีกว่าเพราะแบบพี่มากินร้านนี้บ่อยพี่น่าจะแบบมีวิธีของพี่
ผมก็จะตอกไข่ใส่ลงไปในหมู
ใส่ลงไปในถ้วย
ใช่ครับใส่ลงไปในถ้วย
ครับ ของผมก็ตอกเหมือนกัน
ตอกไข่
ใช่ใส่เข้าไป
ครับไม่ถ้าไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ผมรอพี่ชงอยู่เหมือนกัน
คุณเป็นสายปิ้งหรือคุณเป็นสายดอยหมูคนอื่น
ถ้าถามว่าผมเป็นสายไหนใช่ไหมครับผมเป็นสายแบบ ให้เพื่อนเลี้ยง
แปลกๆแล้ว
คือผมจะเป็นสายแบบว่าแบบเฮ้ยกินหมูกระทะเปล่าเฮ้ยไม่เอาอะตัวเหม็นอะแต่มึงเลี้ยงปะล่ะมึงเลี้ยงกูไปนะคือถามว่าเรากินได้ไหมเฮ้ยเราเป็นได้หมดเลยแค่คุณบอกอะไรเงี้ยนี่พี่มีเงินปะเนี่ย
ไม่มี
โอเคไปแล้วเจอกัน
ทรงบิดเหรอแต่ตอนนี้พี่เดาได้แล้วว่าบิ๊กบูมเป็นสายไหน
สายอะไร
สายรอแดกสายรอแดกสายรอกินอะไรเงี้ยคือตั้งแต่เริ่มมาไม่ช่วยกูปิ้งเลยอ่ะแถมทำหมูตกน้ำอีก
ทำไม พี่เคยเห็นโอมากาเสะปะ
อ๋อตามใจเชฟ
เออเนี่ย
อ๋อ
บิ๊กบูมว่ากินบ่อยปะ
ยังไม่เคยกินจ่าอูฮะ
นั่นแหละพี่กินบ่อยพี่กินบ่อยมากร้านเนี้ย
เคยกินแต่ โอ้ตอนนั้นเขายังไม่ใช่จ่าเลย
อ๋อเขาเป็นพลทหารเองเหรอเขาเป็นพลทหารอูเหรอ
เออ ใช่ เขาบอกว่าที่นี่น้ำจิ้มเด็ดเหรอ
แต่มีที่เด็ดกว่าน้ำจิ้มอีกนะ
มีอะไรอ่ะ
มีพี่ไง
เฮ้ยพี่เด็ดยังไงอ่ะผมไม่เชื่อหรอก
ไม่รู้ละ
มันสุกแล้วแหละ
เราย่างมากับมือ
ใช่
แล้วแม่งมีหน้าพูดว่าใช่ด้วยอ่ะ
ฮะ คนที่กินแล้วแบบยังไม่รู้วิธีดูนะถ้าแบบเอ้ยเราชัวร์ไหมว่าเอ้ยอันนี้มันสุกยังอ่ะมีสูตรง่ายๆปล่อยมันไหม้ไปก่อนนิดนึง <laughs> แล้วเราจะรู้เองว่าเอ้ยเนี่ยสุกละเฮ้ยกินได้ละ
เป็นไง
เฮ้ย พี่อยากให้ผมกินตับเหรอพี่อยากให้ผมกินตับเหรอ ก็เลยแค่ถามว่าอยากให้โอ้โหกินตับให้นะแต่หมูเอาไปหมดเลยอ่ะเป็นคนยังไงวะเนี่ย
นอกจากมึงไม่ปิ้งแล้วมึงยังแบบขี้บ่นด้วยอ่ะเลือกมากด้วยอ่ะ
เลือกกิน
เฮ้ยมันเป็นร้านพี่พี่ก็ต้องดูแลผมป่ะ
ร้านพี่
เอ
ร้านพี่
บอกไปดิ
อมากินครั้งแรกรู้จักร้านนี้ได้ไง
เพื่อนชวน
เหรอคาดหวังไหมตอนแรกว่าแบบเฮ้ยจะอร่อย
คาดหวังว่ามันจะมีแบบเด็กสักคนช่วยปิ้งอะไรเงี้ย
เนี่ยผมกลับให้พี่แล้วเนี่ย
กลับไปเลยได้ปะล่ะ
อ๋อก็ได้ดิแต่พี่จ่ายนะ พี่มีเงินสดไหมมีใครมีเงินสดไหมเดี๋ยวผมยืมหน่อยเท่าไหร่ฮะ
ห่อละ25เอาเท่าไหร่อ่ะ
เอาห่อเดียวห่อเดียวแต่ว่าไม่ต้องทอน
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้ก็บิ๊กบูมเขาอุดหนุนคุณป้านะฮะอุดหนุนทองม้วนคุณป้าห่อละ25แต่ให้ไป100มาตอนนี้เรามี challenge การทำเป็นอาหารแบบเป็นหมูกระทะ
feel เบนโตะ
คล้ายๆแบบนั้น ทำออกมาสักคนละถ้วยอะว่าในจานอะต้องมีอะไรบ้างแล้วก็จะจัดออกมาเป็นยังไง
ไข่พี่ใช้ไปแล้วอันนี้คือไข่ผม
ก็ได้แล้วแต่ได้หมด
ยืนแล้วเหมือนคนกินหมูกระทะครับ
อ๋อไม่แต่ยืนดูสาว
ยอมไม่ได้
เป็นไรอ่ะพี่
เนี่ยไม่ชอบให้เด็กค้ำหัว
นั่งนานแล้วเป็นแผลกดทับอ่ะ
แก่ขนาดนั้นเลยเหรอ อย่าลอกได้ป่ะบิ๊กบูม
เฮ้ยพี่อย่าลอกผม
พี่เดชนะพี่
เอามันหมูให้กู นั่งคิดนั่งเกาหัว
กาวคุ้มเลยดิเสร็จแล้วของผม
อ่ะเสร็จแล้วมา present ก่อน
เสร็จแล้วครับผมของพวกเราสองคนนะฮะของผมมีชื่อว่า ชุดหมูทะไข่พี่เดชนะฮะ ใช่ต้องขอบคุณไข่พี่เดชจริงๆที่แบบไข่พี่เขาสวยมากจริง
ของโอมอ่ะ
ของบูมชื่อเมนูนาเบโซะหมูกระทะฮะ
ๆอ๋อ
นาเบโซ
นี่มีไอเดียมาจากนาเบโซะใช่มันคือมันจะไม่แห้งไงข้างล่างมันจะมีน้ำหมูกระทะอยู่ด้วยแต่ข้างบนนี่ก็จะเหมือนเราเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆแบบคล้ายๆชาบูอ่ะแต่เป็นแบบน้ำน้อยอ่ะ
อ่าเพราะผมจะ represent ความแบบเราไม่กินหมูกระทะครั้งหนึ่งไงเราก็จะแบบได้กินอะไรครบแบบได้กินผักวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยอะไรอันนี้โอ้ยไข่ก็ไม่มีแบบเวลาเสิร์ฟเนี่ยคุณคิดว่าผมเจาะปั๊บแล้วนะมันมีความจุยซี่ของไข่มารวมกับน้ำซุปอย่างเงี้ย
represent ความจุยซี่ของไข่
ของคุณอ่ะไม่มีศิลปะในการ eating เอาซะเลย
ไม่ผ่านอันนี้คือไม่ผ่านแล้ว
ทำไม
ก็คือจัดเละจัดเละมาก
เละยังไงเละยังไง
ไข่ไม่สวยเลย
ยังไงอ่ะ
ไข่เละไงคือตอนนี้ไข่มัน
โอ้ยโคตรเหี้ยเลย
<laughs>
แต่นี่มันต้องแลกกันกินนะ
โอ้ ต้องแลกกันจริงเลย
เออก็เอาไปเลยมีหมูสามชิ้นเท่านั้นแหละเนี่ยพี่แต่เอาจริงๆป่ะเพราะว่าร้านนี้แม่งผมไม่เคยมากินไว้แต่ผมรู้สึกว่าแม่งมีสิ่งลึกลับ มันเป็นจังหวะที่ผมแบบหันหลังไปคุยกับพี่เดชด้วยเนี่ยผมหันกลับมาหมูหายหมดเลย
อ๋อหมูหายหมดเลยแล้ว
พี่คิดดูดิ
ตกใจใช่ไหม
เออแบบผมแบบ
หน้าตาเป็นไงผีหน้าตาเป็นไง
โอ้โห ขาวไงไอ้ผีโยธา
ผีโยธา
เออเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้แม่งกลับไปสวดมนต์นะพี่แช่งแม่งให้ผีแม่งไม่ได้ตีกอล์ฟอีกเลย
เอ๊ะทำไมมันคุ้นๆวะ
สรุปแรกไหมพี่
ไม่แลก
มาแรกมา
ไม่แลก
เออเห็นไหมต้องแลกไง
แล้วเวลาคุณมากินหมูกระทะคุณมีทริคอะไรมาฝาก
อ๋อ
ผู้ชมทางบ้าน
พริกเหรอ
ใช่
ถ้าแบบเวลาผมกินหมูกระทะผมจะเอาน้ำของหมูเนี่ยเดี๋ยวเอามาเทใส่ในกระทะให้แบบน้ำซุปมันมีความแบบเนื้อเนื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เนื้อคืออะไร
อ่ะเทลองคุณต้องลอง
ยังไงอย่างนี้เหรอ
เออ
แล้วก็อย่างเงี้ยนะ
ใช่โอ๊ยใช่เอาอีกเอาใส่อีกใส่อีก
คือมันเป็นน้ำหมัก
ใช่มันเป็นน้ำหมัก
ฟึบโห
ยัง
อ๋อยังไม่ได้กินเหรอ
ฮะยังไม่เลิกเล่นอีกมึงอ่ะคลิปจะปิดแล้ว
<laughs> ดักแรงมากเลยอ่ะ โอ้โห
อร่อย
อร่อยเลยอ่ะ
เฮ้ย
ใส่ไปแป๊บเดียวอร่อยเฉยเลยอ่ะ
อร่อยเฉยเหรอ
เออ อร่อยเฉย
อ่ะแล้วอย่างพริกพี่เป็นไง
อย่างเจ๊กพี่เหรอก็ชอบบูมจะชอบกินน้ำตอนที่แบบเหมือนหมูหมดเตาแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องจริงคือมันเค็มนั่นแหละ
ใช่
คือติดเค็มแหละ
<laughs> แต่ก็ไม่ดีนะแต่ว่า แต่ก็ชอบครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็เราก็มากินหมูกระทะกันแล้วนะแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้มีแค่หมูกระทะไงเพราะว่าพี่บูมเขาแบบเป็นแบบลิตเติ้ลชาบูไงเออเดี๋ยวรอบหน้าเราอาจจะแบบเอ้ยเป็น feel แบบชาบู homemade ไง
ทำชาบูกินกันเองเงี้ยเหรอ
ใช่ก็สำหรับวันนี้ก็ยังไงครับพี่
ส่งตอนกินเลยดิ
โอ้เราจ้วงไม่พักเลยมั้งฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Rookie Thailand ด้วยครับแล้วก็ฝากรายการของเราของบูมบิ๊กบูมนะครับผมแล้วก็
กด Subscribe ด้วยนะครับ ใช่ ใช่
สำหรับวันนี้
ฝากร้านก่อน
ก็ฝากร้าน
หมูกระทะอะไร
หมูกระทะจ่าอูนะครับผม
จ่าอูหมูเกาหลี
ก็สำหรับใครที่แบบเคยมาหรือยังไม่เคยมาสำหรับคนที่ไม่เคยมาก็มาลองกินกันได้อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่ถนนพระราม 5ครับ
สำหรับใครที่เคยกินแล้วก็อย่าลืมมาแบบแชร์ความคิดเห็นกันว่าเอ้ยร้านนี้อร่อยขนาดไหนอะไรเงี้ยแบบมีทริคอะไรใหม่ๆให้พวกเราไหมอะไรเงี้ยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ไม่ขอช้างไม่ขอม้านะฮะแต่ว่าผมขอไข่พี่เดชนะ ครับ
บ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ